ลำปีครับ อุ้ยแดงดีแห้งเลยสุดยอดเลย
อ่า
เออ
มาแน่นะ
ครับวันนี้อยู่กับผมสองกินเทียวหนุ่มไทบ้านครับ วันนี้ได้เนื้อมากครับ ซอยจุ๊ครับกอดกลับกรุงเทพพุ่นโอ้ยเนื้อสดแห้ง สุดยอดเลยครับได้มาใหม่ๆครับ แดงกินครึ่งเลย โอ้ย ยอดครับเดี๋ยวสิไป เฮ็ดแจ่วกันครับเริ่มเฮ็ดแจ่วจุเลยครับบัดนี้โอ้ยเนื้อสดแห้งครับ พูด สุดยอดเลยซอยจุ๊น้ำลาบน้ำ นี่ครับ ไผจำได้นะครับ อดีตร้านลาบครับ <laughs> เสียบไงร้านลาบครับแต่ก่อน <laughs> จัดเต็มครับวันนี้จัดหนักจัดเต็ม โอ้ย โอ้แต่ว่าเนื้ออันสดดีอย่างเนาะพูด โอ้ย ตัวใดซอยจุ๊ตัวนี้บ่ เอาเด็ดๆเด้อ
แล้วตับมันนำอยู่
มาเบิดในตัวพี่เครื่องใน เครื่องในก็มีครับตับเทิบ ใช่ละนี่เดี๋ยวตับได้น้อยเดียว
ไปเอาเพียไปรวนนี่เด้อ
คือบ่ถ่ายรูปมั่วนำน่ะมันแล่นผ่านไปน่ะ อย่า
พูด งอหน่อยครับ
ผ่านผ่าน
มามามาใบมา
ว่าจะวางหันน่ะบ่ผ่าน ไปถ่าย
ลำเปียบ
ลำปี ถ้าตื่นแม่ก็จะปลุกมา
นี่ครับวิวทิวทัศน์ครับ แดดออกแห้งแห้งมานี่ สิได้เดินทางกลับการไปเฮ็ดงานแล้วครับก็สิ ซอยจุ๊ก่อนจังสิเมื่อ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเอาเพียไปล้วนครับเอาเพียไปล้วนกันเด้อบ้าน ครับผมนี่ล้วนครับ เพียเขาต้องล้วนเพื่อก่อนครับมันเป็นเพียแก่ เดี๋ยวเขาก็จะเอาไปหมักกับเนื้อบานนี่ เด็ดครับได้เนื้อสดๆมา สิเด็ดแห้งอยู่ดอกมื้อนี้
ไอ้นกมันไป
นี่ยังไง
อบต
ฮะ
ใส่ลาบ
สิไปอบตบ่นี่
จูเนี่ยจะคำ
กินบ่ได้เลยนี่
เผ็ดแล้วบ่นี่ขมแล้วบ่ โอ้ยคือว่ามีหอม
โอ้ยใส่ผงใส่ผักแหน่
เออ
หอมบ่ใจ
เย่
เปล่าเฮีย
แต่กูมีแขวยำเลยว่านี่แนมเบิ่ง
แต่ว่าเราถือกล่องอะไรเราได้ตะเกียงกับมีดมา
มันจังมีเขาเรียกว่าอย่างนั้น
มีดมันบ่เห็น
แซ่บบ่ครับ
เหมือนแบบว่าไม่ได้กินมานานอะไรอย่างนี้
ฮะ
ซอยแน่ซอยแน่
น้ำบุ๋ม น้ำปุ๋ย
หยังแต่อีกวันหนึ่งน่ะมัน
เอาลิ้นทนแล้ว
บ่แม่นหรอก
โอ้ยลูกกูสิถือมีดมาลง
บ่
นี่ครับ ใครสิมาฟันดิ
มีกามาฟันยังมื้อนี้
เอาว่า
ใส่แน่ก็ควร
มีดบางบ่สิฟัน
น้ำมาว่ากับขัวคือว่า
ปานนี้
ป่านแน่นี่ควน
เหมือนแบบว่าไม่ได้กินเนื้อมานานเลย
โดนแห้ง
จะเปิดดิล่ะ โอ้ผมพูด
บักน้องโรครถกับมีบักมี
เออ
มันกับสีฝ่ามันบักหลาย
ยอดเลย
บ่เบิดดอก
กินได้กินได้
โลนึง
ได้ไหนวะ
โลหนึ่ง
กินบ่เบิด
โลเท่าใดไก่ตอนนี้
บ่แม่นบ่
สบายใจเนาะได้เงินไผ
น้องบ่กินเนื้อ
เนื้อ
กินเนื้อน้องบ่กินเนื้อ
เออคำใหญ่ๆครับ
เอาลงไปลงไปพี่เอาลงไปลงไปลงไปหลาย
ใส่แน่ก็ควรโอ้
รถเขาสิออกแล้วมึงก็บ่เมื่อ
กุ้งบ่ได้มาอยู่ กำลังสิออกมาแล้วล่ะว่าอีแม่ก็ไปซื้อของอยู่
จ่ายค่าลอตเตอรี่กูมาก่อน200ก่อนสิไป
เอาครัวพี่ใส่
นี่นี่
หักคอ
ไผ่มันคือมึงบ่เอาถุงมันไหน
เออ
น้ำเลยคุยครับ
หักคอมันเนี่ยวะ
คนบ่เล่นเด้งอะนะ
จ่ายก่อนนะ
ว่าทำไมแนวนั้นเออใครสอดใส่ใครเนี่ย
เอาแต่300เด้แต่ว่าติดลบใส่หนีใส่500
สบายใจเนี่ยเว้ย
ไอ้ใจข้าใจไทยบ่ได้กิน
ลาบครับเออโอ้ยแดงดีแห้งเลยสุดยอดเลยคุณ
เหมือนไม่ได้กินเนื้อมานาน
เออเป็นมัดเป็นมัดอยู่ หอมมันใส่บ่ใส่
ว่าโดนบอกคือเป็นแต่เสียบได้ด้วย
หอมมันใส่
เด็ดแล้ววะ
ก็เนี่ยหอมเปรี้ยวอยู่หั่น
อันนี้เคียงกระหันเราเป็น
อ๋อล่างเนี่ยโอ้ยเด็ดเลย
อาบน้ำใส่ นี่เด็กของอาลีกับเขาไปอาบที่ละนอง
อาพันแน่นะ
โอ้เว้ย
นะ
เฮ้ย
บีเบิร์ดบ่
ของอาลีนี่แม่
เบิดหรอ
ใส่
เครื่องหันแล้ว
โอ้ยเบิดเลยตัวนี้
น้ำก็เปิด
รูปแล้วเนี่ย
เฮ็ดหยังอ่ะ
ครับ
เมื่อกูไม่ยังกูเมื่อความกูติล่ะ
โอ้ยเอาเงินมาพี่จ่ายมาผม
เรามึงกลับไปมึงสิมีใจมึงก็บอกไปอยู่กับบ่มีเมื่อกับบ่มีมึงสิเมื่อเห็นหยัง
เมื่อคือเก่า
เดือนหน้าเมื่อความกูติล่ะ ขนของ
คนของไปอีก
ขนของอยู่ห้องเด้กูบอกให้ขนมาเอารถ10 ล้อไปแล้วก็ สรุปก็บ่จบคือเก่าเห็นบ่
คนหยังมามันก็เบิดแล้วเนี่ยล่ะ
ไหนลงบ่ลงไปบ่
มึงสิบ่ขึ้นห้องบ่
ไอ้บุ้งไม่ค่ะ เอาไว้หั่น มันรอแค่อีกบ่กี่เดือนมันก็ครบสัญญาเลย มันก็สิว่าเดือนนี้ก็บ่ได้ขาย บ่ได้คืนเลยอะ มัน
สงสัยอันนี้เขาก็มาวัดเดี๋ยวเขาสิมาเฮ็ด
บ่ขมเว้ย อ่ะ
บินเบิด เราไปตีราคาอยู่
เออ มา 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 พวกเรา
บอกอีแม่อย่าเพิ่งซื้องัวเลย เขามายืมก่อน
เฮ็ดแบบ
ผมน่าจะเบิดหลายเลย คือว่าหน่อย
ผมเบิด
ใช่ เช้าตวนบอก
ฮะ
เช้าตวนที่
ก็คือที่เว้าเมื่อวานน่ะ เฮ็ดแบบนั้นเลย
ขมเบิด
ซื้อทรายมา ซื้อหินซื้อทรายมา มาเทสิเอาอันใดคามือว่าซั่น คันบ่นี่
เราว่าเอา ผมบอกสี่แพ็ค คิวละ 2,000
สี่แพ็ค 9,000
2,000 คิวละ 2,000 เราบอก
นั่นแหละ 9,000 จักสิพอบ่พอ
เบอร์โทรเขามีครับ เบอร์โทรที่เขามีอยู่ โทรเลย
มีอยู่ ผมเอาในเครือข่ายเขาดีกว่า
แต่ว่าถ้าเฮ็ดไว้ก็บ่เสียหายดอกล่ะ เฮ็ดไว้ก็ได้เป็นโรงรถ เฮ็ดไว้ก็ได้เป็นหลายอย่าง
สีพ่นนี่ 75 บาท
กระป๋องหนึ่งบ่
แต่
โอ้ย ปานมันสิเป็นชั่วนะ
บ่แล้ว
ขนาดนั้น
ก็เอา
ร้านไปซะ
นี่เขาสั่งไทยมาแล้วนี่ ไปคนสั่งให้เฮา ว่าเห็นแพงกว่า บอกพี่โม่ มันบ่แพง เฮ็ดแพงปานนี้วะ
บ่มีใครหิวข้าว
ก็ดีเบิด
นี่
แล้วแต่สิเอาถืกเอาแพง
มันอยู่หลายหลายเกรดแฮง
เรียกเอาแพงก็คือก็ได้แพงอะ
สีเดียวกัน
สี่แพ็คเราก็บอกแล้วแต่ผสมส่ำใด
มันแบบ
ผสมแข็ง ผสม
แบบหนา แบบบางเนี่ยว่ะ
เทพื้นหรือว่าแนวใดเราก็ว่า
สีพ่น
นี่ครับ
สีพ่นน่ะ พ่นเล็ก
ที่ว่าโอ้ยแพงโพดนี่
เอาคือบ่กินละบัดนี้
อ้าว บ่กิน
บ่มีช้อน
ของมา เอาของมานำ
เอาไปซื้อเอาเดี๋ยวนี้เนาะ
เอา
เบิ่ง เอาช้อนมานำได้ครับ
โอ้ย บ่พอสำจุเห็นบ่
เนี่ยมันงามเป็นสีเอาเลย
ขมอยู่ ขมอยู่
ตัวนี้เด้อวะ กำลังสิปาดมองหันในกูกลัวบ่ได้ เอาตัวนี้ ข่อยเอาตัวนี้มา
ที่อยู่ประมงเหรอ
แถม
โอ้ ขับไปมันแกมบ่ไป บ่ไปอันนั้นมันยังคักแฮง งัวน้อยเขาเพชร
บ่ได้
เขาเพชร เขาเพชรเลย เคียงเราบ่ได้เฮ็ดเคียงเนี่ยเลย แต่ว่าเราปาดตรงเอา มองเลยเอาเพียให้เป็นหมอนเลย
เพียใส่อ่อนเนาะ บ่ได้
ใส่อ่อน เราให้เลยโค้งเลย ตอนนี้เราเฮ็ดมาส่งเคียงอ่ะ
ว้าย มันหอมแม่ง
เอิ้นแล้ว มันเอิ้นแล้ว มาเอาอีกกันมา
หากินดอกอีบ่าวก่อน กูคนเดียวอยากกูอยู่นี่ กินก่อน
มันมาเรียนให้กินมาแม่น้อง
ซอยลาบหลายโพดใช่ปะ
โอ้ ซอยบ่ขาดงามเลย นี่บ่เอา นี่บ่
ที่สามเลย
กูสิหลายเดือนเลย
ฮะ
บ่ได้เก็บผักเว้ย
หลายเดือน
กำลังอ่อน
ซูมแสบเนาะ
โอ้ จังได๋ ขมอยู่บ่
ขมอยู่เด้
เห็นบ่ ได้การอยู่ซั่น ได้เขาถ่ายยูทูบ คนเบิ่งเป็น 2-3 หมื่นเลย มาเด้
ก็ยังหัวคลิปส่งอยู่วะ ผู้ท้าทายไปเลย เนี่ยหลงเลยดิ
มากับอบต. ชมพู่เหรอ ใครอากาศมาที่มา
ฮะ
ผมยาวนะ
มันน้องบัวแดง มันบ่
สันไทยบ่
สันไทยเอ้ย
ผมพูดลงน้อง นี่สร้างละเอียดบ่
เขาสั่งแล้ว เขาบอกไปซื้อของ
เดี๋ยวเราไปคำนวณอยู่ว่าไปซื้ออีหยังเนี่ย ซื้อเท่าไหร่
ซื้อเล็บ เล็บไปซื้อผลเด้อ ไปไปซื้อ
มันอยู่ไสอะ โอ้ มันสิบ่ถืกแล้วไปไกลบ่นี่
ถือบอลเด็ดเขาสิบ่ถืก
ก็มีหม่องเดียวถืก
ครับ
เขาก็บอกว่า
มากินข้าวกินน้ำกันครับ บาม ก็สิกลับกรุงเทพฯแล้ว ไปแล้วครับ ฝากคลิปนี้ครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ